อ้าว ทำไม ไม่ได้อะ อืม โอเค ขอ test ก่อนว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ขออนุญาต test ก่อนนะครับ test นิดนึงได้ยินเสียงไหม test ก่อนนะครับ อ่าเสียงมาแล้วเสียงไหม โอเคมีใครเข้ามาดูเราหรือยัง มีคนเข้ามาดูแล้วสามคนสวัสดีครับสี่คนสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีครับสวัสดีครับ ทักทายกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง วันนี้ก็ได้ของมาใหม่เลยรีบมา Live ให้เพื่อนๆได้ เห็นกันนะครับสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีคุณทวีสินด้วยนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปอวิ่งไหนกันปั่นไหนดีครับ โอเค เราเริ่มเลยดีกว่าเนอะนะครับก็วันนี้ มีรองเท้าคู่ใหม่เพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้เองตอนประมาณ เอ่อสามโมงครึ่งครับ แฟลตเขาโทรมาเขาบอกว่ามีรองเท้าคู่ใหม่มีของมาส่ง ผมก็รับมาก็จะเป็นคู่นี้ครับนี่ XTEP เรียกชื่อว่าไงดีอะ Xtep หนึ่งหกศูนย์ X เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ หรือว่าเราจะเรียกมันว่า Xtep ไม่รู้จักเราเราไม่มั่นใจชื่อแบรนด์เท่าไหร่ เอาเป็นว่าคู่นี้ก็เป็นรองเท้าจากประเทศจีนนะครับแบรนด์นี้ XTEP ก็จะเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะฮะ จากแดนมังกรดังเลยผมซื้อคู่นี้ตอนที่เอ่อเขา launch คู่นี้ครั้งแรกในแอปพลิเคชัน Shopee ครับวันที่สี่เดือนสี่ แต่ผมไปซื้อวันที่ห้านะแล้วก็เนี่ยถัดมาสิบวันพอดีมาส่งนะครับแกะเลยแล้วกันนะเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันบ้างเนาะ นี่ก็โอ้ย โอ้ยออกมาแล้ว อ๋อ กล่องสีขาวสวยนะเออ นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหยวน โอ้ ว้าวเป็นไงบ้างฮะ สีแดงสดเลยอะ แต่จริงๆสีที่เขาโปรโมทเป็นสีชมพูนะอืม ผมได้สีแดงมาเขาขายได้สีแดงเนอะ สีแดงทองครับ สีแดงทองนะฮะ มีอะไรให้อีกบ้างในกล่องนี้ ขอดูก่อน ดูก่อนดูในกล่องนี้มีให้อีกบ้าง มีรองเท้าหนึ่งคู่อันแน่นอนสิ ถ้ามาไม่ครบคู่ <laughs> มาไม่ครบคู่นี่จะโดนนะ จะไปร้องเรียนเลยมีเชือกให้อีกหนึ่ง เชือกให้อีกหนึ่งชุดนะครับ ผมเห็นอะไรแป๊บๆอย่างนี้อ๋อนี่ไง นี่ไง มีอะไรให้อีกอะ มี insole insole เป็นสีชมพูให้ด้วยครับ แปลกฮะ นี่ในนี้ก็มี insole สีแดง นี่ก็มี insole สีแดงแล้ว นี่ insole นี่สีแดง และนี่ก็เป็น insole สีชมพู เออ เออ แปลกนะทำไมให้ insole มาสอง ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ โอเค มา มาดูกันหน่อยครับ คู่นี้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวขอวางอุปกรณ์นิดนึงนะครับ เปิดโพยด้วยนี่ ผมขออนุญาตนะ อันนี้เป็นข้อมูลจากเพจ Running Reviewer ของเพื่อนผมเอง คุณแม็กซ์นะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง อ่ะ คู่นี้ Xtep หนึ่งหกศูนย์ X นะครับ เวอร์ชันสองแล้ว เวอร์ชันหนึ่ง ผมมีอยู่นะครับ เอามาซื้อมาเลยไม่ได้รีวิวเลย ก็ลองใส่แล้วนะครับ เวอร์ชันหนึ่ง ก็ไหนๆเวอร์ชันสองมาแล้ว เดี๋ยวลองเวอร์ชันสองเลยเดี๋ยวรีวิวทีเดียวแล้วกันนะ ทั้งหนึ่งทั้งสองเลยนะครับ โอเค ช่วงนี้ใครถามโอเค อ่ะ คุณทวีสินถูกวิ่งตามเสียงปักปักดังกว่า Vapor Next Percent เอ่อ ดังกว่า Never Percent ไหมอ่ะ ก็คงใช่เนาะก็ว่ายังไม่รู้ยัง เดี๋ยวไปลองดูเลยไปลองดูครับ แต่ไอ้ Vapor Next Percent นี่ถ้าวิ่งเบาๆก็จะเบานะ <laughs> วิ่งเบาๆก็จะเบานะวิ่งเบาๆวิ่งไง โอเค อ่ะ upper นี่เป็นตาข่ายชั้นเดียวนะครับ อืม เป็นตาข่ายชั้นเดียว ดูดูเป็นตาข่ายผ้า โอ้ผ้าบางมากเลย เนี่ยหรือนี่บางโปร่งจนเห็นข้างในเลยนะครับ เนี่ย สีแดงสดแต่เห็นข้างในหมดเลยนะ เออ เห็นเป็นผ้าบางหมดนะครับ แน่นอนรองเท้า racing ก็ต้องบางนะ มันจะได้เบาๆนะครับ แล้วก็ heel cup ก็บอกว่าปรับ heel cup ให้มันกระชับขึ้นนะ โอเค อ่ะ ดูดีไซน์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สีแดงเพลิงเชียมีตัดด้วยคลิปทองแบบนี้นิดหน่อยนะครับ ลิ้นก็จะเป็นลิ้นแบบบางแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ผมนั่งในห้องร้อนมาก อืม นะครับ ด้านหลังโฟม มีตัวอักษรภาษาจีนด้วยแปลว่าอะไร เดี๋ยวต้องไปหาคำตอบ ก็โฟมแบบหนา โฟมแบบหนา สอง มีแผ่นคาร์บอน อ่า แน่นอนคู่นี้มีแผ่นคาร์บอนนะครับ โฟมใช้ X Dynamic X Dynamic ก็คือเป็น P-Bax แต่ว่าเป็นชื่อเรียกของทาง Xtep เขาใช้คำว่า X Dynamic นะครับ ความสูงเพิ่มขึ้นจากเดิมนะ โอเค คู่นี้เนี่ย ความสูงนะครับ ส้นเท้าสามสิบเอ็ดปลายเท้ายี่สิบแปด ส้นเท้าสาม ตรงนี้สามสิบเอ็ดปลายเท้ายี่สิบแปด สูงทีเดียวแล้วเนี่ย เอาการนะเอาเรื่องนะน้ำหนัก น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบแปดกรัมจริงไหม อ่ะเครื่องชั่งเครื่องชั่งอยู่นี่นะเดี๋ยวลองเลย กดเปิดเขาบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกรัม ผมลอง เฮ้ย หนึ่งร้อยหกสิบสองอ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบด้วย เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ โอเค อ่า ไม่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  หนึ่งร้อยแปดสิบแปดครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมื่อกี้ชั่งมาแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกรัมนะครับก็ถือว่าเบานะครับเอาเรื่องเลยเมื่อเช้านี้ลองชั่งพวกเอ่อ Next Percent เอ่อ Adios Pro Asics พวกนี้ก็จะประมาณสองร้อย สองร้อยต้นๆหมดนะครับสองร้อยต้นๆหมดเลยนะครับนี่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเอง เบานะครับ เพราะว่า sizing แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า sizing อันนี้มันไซส์เล็กกว่านี้อยู่ที่ เก้าจุดห้า หรือ สี่สิบสาม คือการเลือกไซส์ของไอ้คู่นี้มันประหลาด เดี๋ยวเล่าต่อเรื่องการเลือกไซส์ โอเค ก็บอกว่าวันจำหน่ายในไทยก็ Shopee ก็ที่เมื่อกี้ผ่านมาก็ผมซื้อจาก Shopee นะครับ อ่ะเรื่องเรื่องไซส์ไซส์รองเท้านี่แหละ คู่นี้ คือเวลาเลือกไซส์ของรองเท้ายี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อจากยี่ห้อ Xtep เนี่ยครับ นี่ คือเขาให้เราวัดเท้าจริงๆนะ ให้คือเพื่อนๆต้องวัดเท้าอะครับอย่างของผมสิบ ยู เอส เนี่ยปกติใส่ใส่สิบ ยู เอส คือเราวัดเท้าจริงๆได้ยี่สิบเจ็ดแต่เราจะเผื่อไซส์เป็น คือเราไม่สามารถใส่รองเท้าตรงไซส์ได้เป๊ะๆพอดีนะคือถ้าเพื่อนวัดได้ยี่สิบเจ็ดถ้าซื้อรองเท้าต้องซื้อยี่สิบแปด เข้าใจความหมายไหมฮะ คือถ้าเกิดคุณวัดนิ้วเท้าอ่ะวัดจากส้นเท้ายันปลายเท้าครับได้ยี่สิบเจ็ดเซนเนี่ยเวลาซื้อรองเท้าต้องซื้อยี่สิบแปด เราไม่มีทางใส่ตรงไซส์ได้พอดีเป๊ะๆเลยครับ แต่ รองเท้ายี่ห้อนี้จากจีนถ้าวัดได้ยี่สิบเจ็ดต้องซื้อยี่สิบเจ็ด เพราะเขาจะทำเผื่อมาแล้ว งงๆนะ เออก็งงๆนิดนึงครับถ้าวัดแล้วพอดียี่สิบเจ็ดก็ซื้อยี่สิบเจ็ดเลยนะครับ อย่าไปเผื่อเหมือนที่เราใส่ยี่ห้ออื่นนะครับงั้นเดี๋ยวมันจะ มันจะยิ่งเหลือเยอะนะ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ โอเค อ้าว ก็ แกะกล่องกันประมาณนี้แล้วกันเนาะสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะครับ ก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ อยากจะให้รีวิวอะไรเป็นพิเศษก็ บอกได้เลย คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ กับ คู่นี้ XTEP หนึ่งหกศูนย์ X เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ ในร้านใน Shopee ไว้ให้ด้วยแล้วกันเผื่อคนไหนสนใจอยากจะเข้าไปซื้อเข้าไปได้นะครับ ผมซื้อคู่นี้มาในราคา ราคาตั้งมัน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ตอนนั้นซื้อมันลดราคาเหลือ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ผมใส่ใส่โค้ดลดนู่นลดนี่เหลือ สี่พันหกร้อย เบ็ดเสร็จแล้วเหลือ สี่พันหกร้อย เพื่อนๆอาจจะรอช่วงโปรโมชั่นก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็จะลดเยอะเองแหละ นะครับ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามดู Live เปิดกล่อง XTEP หนึ่งหกศูนย์ X เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรีวิวแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับผม วันนี้ผมปอจากวินัยการบัตรในลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปก่อนนะ เหงื่อแตกซกเลย ร้อน นั่งอยู่ในห้อง ปิดตรงไหนเนี่ย ปิดตรงไหนวะ อ๋อเจอแล้ว ไปกันแล้วครับ ไปแล้ว